สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเมือง สวนป่า ของสวนเกษตรเนาวรัตน์นี่แหละครับแต่ว่ามาเฮ็ดอยู่ บ้านโนนเกษตรหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวังชัยอำเภอบรบือ นะครับ สวนนี้เป็นสวนที่ รู้สึกว่ามันจะแห้งแล้งพอสมควรนะครับหน้าแล้งแทบสิบ่มีน้ำเลย นะครับแต่อยากจะให้พี่น้องมาเบิ่งว่า ไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันมันมัน สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ บ่คือกันเนาะ นะครับ ปลูกเวลาทอกัน แต่ความเจริญเติบโตเนี่ยไม้ยางสิดีกว่าหมู่ นะครับไม้ยางกับไม้ไม้ม่วง เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง นะครับผม สวนนี้สิปลูก อยู่หลายอย่างเนาะไม้ไผ่ อันแรกไม้ไผ่นะครับ ไผ่ซางมนนี่ นี่คือไผ่ซางมน ปลูกพร้อมกันกับสวนที่อยู่บ้านคู่ชัยตำบลนาโพเลย แต่ว่าตรงนี้คือบ่มีน้ำ นะครับอาศัยน้ำธรรมชาติ ปลูกวันที่ประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ก็สิงหานะมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำลังสิพ่อปีครับ ไผ่ซางมนที่สมบูรณ์ที่สุดของหมองนี้เนาะ เพิ่งจะได้นอที่สอง นะครับนี่นอที่สองกำลังขึ้นมา นอแรกมันเป็นต้นแรกต้นที่สองนี่คือไผ่ซางมน ผมคิดว่าต้นนี้แหละสมบูรณ์ที่สุดในสวนนี้เนาะ นะครับ ทีนี้มาเบิ่งต้นม่วงครับนี่ต้นม่วง ต้นม่วงนี่เพาะใส่ถุงซะก่อน นะครับเป็นเพาะใส่ถุงแล้วเอามาปลูกลงหลุมเลย นะครับ อันนี้ก็ ปลูกก้อนไผ่ซางมนอยู่ ก็ถือว่างามนะครับนี่ต้นม่วง มันพอที่จะเปลี่ยนยอดแล้วล่ะแต่ว่าพอมาเปลี่ยน อันนี้ต้นยาง ต้นยางนี่ปลูกที่หลัง นะครับมาปลูกในหลุมต้นม่วงเนี่ยปลูกที่หลัง เนาะ มาเมืองครับแถวแรกเนี่ย อาจจะปลูกพะยุงปลูกยาง ปลูกไม้ไผ่เนาะ ต้นแรกเป็นพะยุงครับ พะยุงกับปลูกปลูกก้อนหมูเลยพะยุงนี่แต่ว่ามันอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ห่ม ห่มต้นต้นกุงหรือภาษาไทยว่าต้นพ่วงตัวนี้เนาะ เนี่ยมันอยู่ใต้ห่มก็เลยเขาในงามบันไดต้นต้น พะยุงครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ต้นไม้ไผ่ไผ่สร้างมน ม่วง ไม้ย่าง นะครับ นี่ไม้ไผ่ ไผ่สร้างมนครับมันเพิ่งได้นอแรก เป็นฝนแรกนะฝนแรกเนาะปลูกที่ไหนมันปลูกหนาหนาว นะครับอันนี้ต้นย่างปลูกที่หลังนะครับนี่ ผมเรียกว่ามันต้นใหญ่เร็วกว่าไม้ม่วง ไม้ม่วงเนี่ยปลูกก่อนแต่ว่าต้นย่างมาปลูกทีหลัง พะยุงเนี่ยปลูกก่อนหมู่สวนนี้เนาะพะยุงก็ปลูกก่อนหมู่ แต่ว่าความทนทานเนี่ยพยุงนี่ทน อันนี้ไม้ไผ่สร้างมน ครับนี่ต้นยางเห็นบ่ ต้นยางปลูกที่หลังต้นม่วงนี่ประมาณเกือบสี่ห้าเดือนนะครับ แต่ต้นยางมันโตเร็วผมว่า เหมาะสำหรับดินทรายต้นยางนี่เนาะเหมาะดินทราย ถ้ามีน้ำมาแล้วมันทนทานอยู่ อันนี้ไผ่สร้างมนครับนี่ก็งามอยู่เนาะ อันนี้ พะยุงนี่ปลูกก้อนหมู่ครับ พะยุง พะยุงไอ้ชุดเนี่ยได้มาพร้อม พร้อมที่ปลูกอยู่บ้านคูชัย สวนเกษตร เนาวรัตน์บ้านคูชัยนั่นแหละได้มาพร้อมกัน เป็นพะยุงที่ได้รับแจกมาสามร้อยต้น นะครับผมเอาไปปลูกไว้อยู่สวนพุ่นกับสวนนี้ก็สิเข้าปีที่สามแล้วนี่ครับปีที่สามแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะปีที่สามแล้วนี่ต้นใหญ่อยู่ แต่ว่าต้น ยางนี่เพิ่งจะบ่ทันถึงปี นะครับ สร้างม้นนี่ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ถึงปี เนาะไปสร้างม้นนี่แต่ว่าต้นมะม่วงนี่ปีกว่าแล้ว นะครับเรามาสังเกตบ้างว่า ไม้ไผ่ไม้ ต่างๆเนี่ยผมผมพยายามปลูกว่าเออ บ้านบ้านน้องเกษตรบ้านคู่ชัย พื้นที่ต่างๆเนี่ย อีหยังมันที่ทนทานมันหยังสิเกิดดี แต่ผมยอมรับว่า แถวแถวน้องเกษตรเนี่ยบ้านไม้ยาง ง่ายเร็ว ง่ายเร็ว ถึงแม้แม้ว่าบ่หดน้ำได้เนี่ยผมบ่ได้หดน้ำเลย หดช่วงแรกมาปลูกช่วงแรกเนี่ย บ่ได้หด นะครับแต่ว่าไม้สักนี่บ่ไม้สัก ไม้สักก็บ่ได้บ่ได้ง่ายเร็ว นะครับไม้สัก ก็มาปลูกจนหดน้ำแต่ว่าไม้ยางนี่บ่ได้หดน้ำเลย ปลูกใส่ต้นมะม่วง นะครับนี่ถือว่าใหญ่อยู่ ไม้สักนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า คิดว่ามันรอดแล้วครับบ่ตายดอกต้นสักนะ บ่ตาย อันนี้ไผ่สร้างม้วนเห็นบ่เนี่ย นะครับ เพิ่งจะเข้าฝนปีแรกเลยครับ บางต้นมันมีนอแล้วแต่ต้นนี้บ่ได้มีนอ ครับ นี่ มะม่วง ไม้ยางนี่ใหญ่เร็ว นะครับแต่อีกอันนึงครับนี่ปลูกก้อนหมู่เลยนี่ นี่ ต้นสาด เนาะต้นสาด ไม้พวกเนี้ยมันสิใหญ่ อ่าในในในหากสิใหญ่ก่อน เนาะยากหากสิหากินก่อน นะครับถ้ามันติดแล้วเนี่ย อ่ามันถึงจะส่งผลถึงข้างบน นะครับหากหากินตะก่อน ถ้ามันติดแล้วมันสิใหญ่เร็วผมคิดว่าเนาะเห็นไหมปลูกตะกอนไม่พยุงเลยครับ ยังบ่ได้ต้นใหญ่เลย เนาะ อันนี้ใหญ่ นะครับถ้ามันได้ขึ้นลำต้นแบบนี้แล้วมันสิใหญ่ขึ้นแต่พยุงนี่สามปีสามปีใหญ่แล้ว นะครับพยุงก็ใช้ได้อยู่ อันที่น่าสนใจคือต้นยางครับต้นยางผมคิดว่าบ่ม่วงนี่ใหญ่เร็วแล้วแต่ว่ายางนี่ใหญ่เร็วกว่า อันนี้มึงได้ ยางนี่ใหญ่เร็วกว่า แล้วก็ รอดเกือบทุกต้นนี่ต้นสัก ต้นสักก็บ่ถือว่าใหญ่เร็วดอกแต่ว่าทนอยู่นะครับ แปลงนี่ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดงัวควายงัวที่บ่มากิน ก็คือปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้บ่ให้ปล่อยงัวเขาให้ ให้เกี่ยวเอา นะครับ แปลงนี้ก็สิมีต้นแดงอยู่เด้นี่ต้นแดง ต้นแดงก็ติดแล้วนี่ครับปีหน้าก็ใหญ่แล้ว เนาะนี่ต้นม่วงต้นยางสังเกตว่าต้นยางนี่ใหญ่เร็ว นี่ต้นแดง นี่ครับ ก็สิปลูกต้นม่วงต้นดู ต้นยางต้นแดง ต้นพะยุง ปลูกปนกันไปเลยครับนี่ที่เป็นสวนป่า ที่เป็นสวนป่า ต้นไหนรอดก็รอด ต้นไหนบ่รอดก็สร้างอันนี้ต้น ต้นนี้ปลูกยากนี่นี่ นี่ต้นหยังนี่ต้นหัง เต็งรัง เต็งรัง ปลูกยาก เพาะง่ายแต่ว่าปลูกแล้วใหญ่ยากใหญ่ช้าถ้ามันได้ใหญ่แล้วก็เนี่ยครับเห็นบ่นี่ใหญ่คือว่า อ่าให้มันรอดแล้งปีนี้แล้วรอดฝนปีนี้ก่อนผ่านฝนเป็นแล้วปีหน้าผ่านแล้งได้บ่แต่ผ่านแล้งได้เนี่ยคือว่า รอด นะครับ ผมสังเกตกันได้ต้นสัก อันนี้ต้นยางนี่ปลูกต้นยางต้นนี้ประมาณ หกเจ็ดปีนี่ครับต้นนี้ประมาณหกเจ็ดปี อ่าต้นสาดด้วยกันนะครับต้นสาดก็ประมาณนั้นล่ะ ต้นแดง ผมก็เลยว่าเออมันปลูกได้ปลูกไม้ป่าปลูกไม้อย่างเนี้ย นะครับ ต้นแดงก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ครับถือว่านั่นอยู่ใหญ่เร็วอยู่ แต่ว่าที่น่าสนใจคือต้นยางครับมันใหญ่เร็วอีหลี เนาะใหญ่เร็ว กาว่าประมาณจัก สิบห้าปีนี่ใช้ประโยชน์ได้ไม่ยากสิบห้าปี ก็ผมก็อยู่ประมาณหกสิบกว่าปีละก็ใช้ประโยชน์ได้ครับก็บ่ได้คิดว่าสิตัดมันดอก ให้ลูกให้หลานตัด นะครับ ปลูกไว้ เอา พี่น้องมีที่อยู่หม้องใดก็ตามเด้อ ก็ให้ปลูกต้นไม้ไว้ครับปลูกต้นไม้มันจะใหญ่ขึ้นซุมื้อเนาะต้น ต้นหังต้นรัง ต้นไม้มันจะใหญ่ขึ้นซุมื้อครับ ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลยปลูกได้ก่อนแล้วเลย มันจะใหญ่ของมันเอง เนาะ ลงทุนแค่ปลูก แค่นั้นแหละ นอกจากนั้นมันจะโตของมันเอง นะครับ เชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันปลูกต้นไม้ครับสร้างโลกสีเขียว สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กลับคืนมา คือสมัยเก่า เนาะสมัยเก่าอันย่างไปใส่เนี่ยอยู่ในกินบ่อึดอยาก น้ำทาบ่อึดอยากน้ำสร้างก็อยู่ตื้นๆ แต่ว่าซุมื้อนี่ น้ำสร้างขุดลงไปจักสิบเมตรก็ยังบ่พออยู่น้ำสร้าง เนาะ คือเห็นสมัยเก่าเนี่ยสมัยเก่าบางนี้เนี่ยครับเป็นป่ามัน อ่า งัวควายมาลมตรงนี้แหละเนาะ อ่างัวเนี่ยมันมาลม แสดงว่า น้ำมันหลายนะครับมันอย่างมันมาลมลมเราขึ้นบ่ได้ เนี่ยอยู่หม้องนี้แหละ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันแล้ง งัวควายบ่มีหญ้ากิน นะครับน้ำมันลงไปเรื่อยๆพุ่นไปอยู่ไร่นาพุ่น อยู่ไร่นาก็แล้งเสียเหลือเกิน เพราะหยังเพราะว่าต้นไม้ฝนตกลงมาน่ะฝนเนี่ยเนาะฝนตกลงมาปั๊บมันไหลหนีไปเลยมันบ่ได้ซึมบ่มีโอกาสซึมลงดิน เพราะหยังเพราะบ่มีแนวซับไว้เด้ ตกลงมาปึ๊บ ถ้ามีหญ้าจังซี่มีต้นไม้มันสิซับเด้ มันสิซับรากต้นไม้ก็สิเฮ็ดให้ดินนี่เป็นพุ้นเนาะพุ้น มันก็สิซับมันสิซึมลงหากหม้องรากมันนั่นล่ะ แต่พอดีเราตัดต้นไม้เบิดบาด ตัดต้นไม้เบิดมันบ่มีหม้องที่ซึมลงไปฝนตกลงมาปั๊บมันก็ไหลหนีเบิดไหลหนีเบิดไหลหนีเบิดคูขาดกันแท้ขาดไปเบิด โดยบ่มีน้ำที่ขังไว้เพราะหยังบ่มีหม้องซับไว้ แต่เราเฮ็ดมีปลูกต้นไม้เต็มหมดเนาะ อ่าเจ้ามีที่อยู่สิบไร่เจ้าปลูกต้นไม้จักห้าไร่ ต้นไม้ห้าไร่บ่ต้องปลูกเฉพาะหม้องเดียวเด้ปลูกยายกันน่ะนะปลูกนำคูกันแท้ปลูกหยังเนี่ยให้มันซับน้ำไว้ ฝนตกลงมา ต้นไม้มันซับไว้ ที่นาเฮามันก็สิชุ่มชื้น นะครับ เนี่ยน่าสนใจ ลองไปเห็นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีที่หม้องใดก็ลองปลูกลองเบิ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เชิญชวนพี่น้องปลูกต้นไม้ซอยกันครับ สวัสดีครับ